รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยืนยันอยู่ตรงที่เดิม ไม่เคยคิดจะไปไหน เขาเกิดตรงนี้ เขาเป็นคนไทย เขามีหัวใจดังควานทอง พ่อค้าแม่ค้าลุงป้าอยู่ คุณครูก็ยังตั้งใจสอน แม่กล่อมลูกให้หลับตานอน ไม่ลืมที่จะสั่งสอนให้เป็นคนดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะใต้สันติสุขวันนี้ดิฉันยืนอยู่หน้าฟาร์มองุ่นแม่โจ้เจ็ดสิบที่อยู่ในเขตอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาปลายด้ามขวานที่หลายคนอาจจะไม่คาดคิดนะคะว่าพื้นที่แห่งนี้จะสามารถปลูกองุ่นได้โดยพละกำลังและศักยภาพของบุคคลกลุ่มหนึ่งค่ะที่ใช้ทักษะความรู้ตั้งแต่ครั้งเรียนมามาพัฒนาพื้นที่บ้านเกิดของตนเองจนกลายมาเป็นความสำเร็จสร้างการรับรู้ของบุคคลภายนอกว่าพื้นที่แห่งนี้สามารถปลูกองุ่นและทำการเกษตรได้ดีให้ผลผลิตกว่าร้อยกิโลกรัมต่อหนึ่งครั้งเรื่องราวเหล่านี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการใต้สันติสุขวันนี้และที่นี่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะสำหรับพื้นที่ของอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานั้นคนส่วนใหญ่ภายนอกมักจะเห็นว่าเป็นที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรมและสภาพดินก็ดูจะเสื่อมโทรมลงเพราะมีน้ำเสียขังนับแรมปีแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับการลงมาพัฒนาผืนดินบ้านเกิดเลยแม้แต่น้อย การเดินหน้าตามหาสิ่งที่ฝันเพื่อให้เกิดขึ้นเป็นความจริงนั้นนับเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นจากหัวใจผู้ชายคนนี้
สวัสดีครับผมชื่อนายกิติพงศ์นกแก้วนะครับอายุ สามสิบหก ปีครับปัจจุบันทำงานประจำอยู่ที่โรงไฟฟ้าจะนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มองุ่นแม่โจ้เจ็ดสิบครับ ชีวิตเนี่ยอยู่กับการเกษตรมาตลอดนะครับมองเห็นพ่อซึ่ง ซึ่งเรียนเกษตรมา เป็นเป็นเป็นตัวอย่างมีน้ามีคุณตาที่ที่ทุกคนจบเกษตรมาหมดเลย เราได้เห็นทุกคนเขาเขาเขาทำการเกษตรมา แล้วก็เราก็รู้สึก รักรู้สึกฝังใจแต่ว่าเคยมีความคิดอยู่ช่วงหนึ่งที่ อยากจะเรียนในทางเอ่อเภสัชกร ตามตามความความหวังของของแม่ แต่ในใจลึกๆแล้วเราเราชอบทางด้านนี้ก็เลย เบนเข็มเลือกที่จะเบนเข็มการเรียนไปทางด้านการเกษตรตอนจบมสาม เลือกที่จะเข้าเรียน ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสงขลาตอนปวช หลังจากนั้น ก็หลังจากได้เรียนในระดับปวชแล้ว ก็ ไปต่อระดับปวสที่สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ พอจบจากที่นั่นก็มีโควต้าจากมหาลัยแม่โจ้ ก็เลยเลือกที่จะเรียนใหม่มหาลัยแม่โจ้เพราะคิดว่าที่นั่นเป็นที่ที่เราจะหาความรู้แปลกๆใหม่ๆ จะไปทำในสิ่งที่ไม่สามารถจะทำได้เอามาทำที่บ้านเราเหมือนกับสวนองุ่นซึ่งเราเราคิดว่าถ้าเราไปเรียนที่นั่นเราน่าจะได้วิชาความรู้กลับมา แต่พอพอไปเรียนจริงๆในช่วงนั้นเนี่ย การผลิตองุ่นทางภาคเหนือยังยังไม่มีความพร้อมยังยังไม่เป็นที่ไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าที่เราดูนะครับ แล้วก็ประกอบด้วยกับมีคำพูดหลายๆคำพูดบอกว่าองุ่นเป็นสิ่งที่ยากมากในการผลิต ก็ทำให้เราถอดใจไปไปพักหนึ่ง แต่ก็ได้ได้ไปเรียนรู้วิชาทางพืชตัวอื่นมานะครับผมก็ไปถนัดในเรื่องของการผลิตลำไยนะครับแล้วก็พอเรียนจบก็ได้ไปทำงานทางด้านการผลิตลำไยเลยที่จังหวัดจันทบุรี นะครับสักพักหนึ่งก็คิดว่าวันหนึ่งต้องกลับมาอยู่บ้านแล้วกลับมาอยู่บ้านแต่ความคิดเรื่องจะปลูกองุ่นมันก็ยังมีอยู่ ก็เลย เอาเงินมาก้อนหนึ่งเอาเงินมาก้อนหนึ่ง เจ็ดถึงแปดพัน บาทมาทดลองปลูกองุ่นดู เพราะเราคิดว่าคนอื่นเขาปลูกไม่สำเร็จเพราะว่าเขาเขายังไม่ไม่มีการจัดการที่ดีพอ แต่เราไหนๆก็มีความรู้แล้วแล้วเราก็มีความชอบด้วยก็เลยเลยลงทุนทำจริงจังๆทดลองผลปรากฏออกมาตอนนั้นคือ องุ่นออกมาผลผลิตดีมากทั้งปริมาณแล้วก็คุณภาพซึ่งเราคิดว่า เออมันน่าจะพัฒนาได้ คือที่จริงที่อาจารย์บอกไว้ว่ามันเป็นสิ่งที่ยากในตอนนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าเพราะว่าองุ่นเป็นพืชที่ปลูกโดยไม่มีโรงเรือนค่อนข้างจัดการยาก แต่แต่พอเราเรามาทำในระบบโรงเรือนแล้วมันไม่มีอะไรยากอย่างที่คิดนะครับ คือโรงเรือนสามารถกันฝนได้ กันแมลงได้สิ่งนี้คือคือทำให้เราเราทั้งประหยัดต้นทุนนะครับต้นทุนในช่วงแรกอาจจะเยอะจริงแต่จะเป็นการช่วยประหยัดต้นทุนในการดูแลทั้งหมดเราไม่ต้องมาใช้สารเคมี มากๆสำหรับป้องกันแมลงเพราะเรามีโรงเรือนแล้ว การให้ปุ๋ยทั้งหมด คือให้ปุ๋ยไปคือสามารถไม่ต้องกลัวฝนชะล้าง มีประสิทธิภาพในการให้ปุ๋ยโรงเรือนเป็นตัวช่วยเยอะ คือการปลูก ครั้งที่ผ่านมากับครั้งนี้ก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากคือเราปลูกด้วยใจรักอย่างเดียวเลยเราปลูกไม่คิดถึงต้นทุนไม่คิดถึงความเสียหาย คือเราปลูกก็จริงแต่ความสุขผมว่าได้กับคนที่มาดูเยอะกว่าเราอีก เราปลูกนี่เราเครียดด้วยซ้ำนะครับมีความเครียดด้วยซ้ำว่าเออรอบต่อไปเราจะเราจะทำองุ่นออกมาให้คนมาดูได้ไหมคนลูกค้าเราก็ตั้งความหวังไว้ว่ารอบหน้าจะมาดูอีกนะแต่เราก็ยังไม่รู้เลยว่าจะสำเร็จไหมในรอบนั้น ไม่ได้ตั้งความหวังอะไรไว้เลยครับแต่ทุกอย่างก็กลับออกมาดีก็ถือว่าเป็นเป็นที่น่าพอใจมาก ที่ผ่านมาจะมีปัญหาเรื่องเชื้อราบ้างเพราะว่าที่นี่เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างมีหมอกจัดมีหมอกจัดมีเอ่อมีลมนะครับแล้วก็ประกอบกับโรงเรือนของเราเป็นโรงเรือนแบบปิดในนี้จะมีความร้อนสูงนะครับความร้อนสูงกับความชื้นด้านนอกก็สามารถทำให้เกิดเชื้อราได้ แต่ถามว่าเราเลือกที่จะ จัดการกับมันยังไงเราเลือกที่จะปล่อยผ่านเราเลือกที่จะเอ่ออาจจะทำให้เกิดความเสียหายบ้าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แลกกับความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วก็คนที่กินไปเราถือว่าคุ้ม คือในทุกครั้งที่ทำมาเนี่ยสองครั้งที่ทำมาก็มีปัญหาเชื้อรามาตลอดนะครับครั้งนี้ก็เช่นกันจะเห็นได้ว่าเออมีเชื้อราตลอด แต่ก็เป็นสิ่งพิสูจน์ให้ลูกค้าได้เห็นว่าเออการที่องุ่นมีเชื้อราเกาะนะมีความเสียหายบ้างแสดงว่าเป็นองุ่นที่ค่อนข้างจะปลอดภัยนะสำหรับเขาในราคาที่เราขายไปนะครับ
สำหรับฟาร์มองุ่นแม่โจ้ เจ็ดสิบ ก่อตั้งขึ้นมากว่า สอง ปี นับว่าประสบความสำเร็จในการปลูกองุ่น และพัฒนาพื้นที่ดินเสื่อมโทรม ให้มีคุณภาพมากขึ้นจนสามารถทำการเกษตรได้ แต่ทั้งหมดนั้นอาจจะต้องใส่ใจดูแลรักษามากขึ้นเป็นสองเท่า ทั้งในด้านการลงทุน ลงแรง แต่ทั้งหมดทั้งปวงฟาร์มองุ่นแห่งนี้ก็ไม่ได้ใช้สารเคมีเข้ามาในการจัดการต้นองุ่นและศัตรูพืชเลยแม้แต่น้อย การให้ผลผลิตในช่วงปีที่ผ่านมาถือว่าคุ้มค่ากับการลงแรง โดยในแต่ละปี องุ่นจะให้ผลผลิตประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อปี และสามารถกำหนดช่วงเวลาการออกผลผลิตได้ และสำหรับปีนี้ ผลผลิตคาดว่าจะเยอะกว่าปีที่แล้วเป็นสองเท่า
ผลผลิตของครั้งนี้ครั้งที่สองค่อนข้างจะเยอะกว่าครั้งแรกนะครับเป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะต้นมันเจริญเติบโตดีขึ้นนะครับมีความสมบูรณ์ดีขึ้น ก็ครั้งนี้จะผลผลิตออกมาเยอะนะครับเท่าที่ดูนะครับตอนนี้เฉพาะโรงฝั่งนี้โรงเดียวน่าจะน่าจะติดหลักร้อยกิโลนะครับ ราคาขายตอนนี้แบบ Beauty Seedless นะครับ Beauty Seedless ตอนนี้ก็อยู่ที่กิโลละเจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นที่พึงพอใจของลูกค้าหมายถึงว่าเราให้เขาชิมก่อนให้ลูกค้าชิมก่อนถ้าลูกค้าไม่พอใจไม่เป็นไร แต่ถ้าถ้าชิมแล้วพอใจเอาเลยครับตัดเองไปเลยซึ่งซึ่งที่ผ่านมาก็เป็นแบบนั้นตอนนี้ก็มีการตัดขายไปบ้างแล้วนะครับลูกค้าก็มาชิมพอใจก็รับไปเลย บิวตี้ก็เจ็ดร้อยนะครับส่วนฮิปปลูพันธุ์ฮิปปลูนะครับกับพันธุ์ซับโฟกก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท คือปกติในท้องตลาดอาจจะอยู่ที่ เจ็ดแปดสิบ บาทนะครับ เจ็ดแปดสิบ บาทนั่นอาจจะหมายถึงองุ่นที่มาจากประเทศจีนบ้าง ซึ่งผมก็ไม่สามารถพูดได้ว่าเขาเขาผลิตมายังไงแต่ของเราเนี่ย คือไม่ว่าจะเป็นแมลงที่เล็ดลอดเข้ามาได้เราจับกับมือหมด นะครับ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยนี่คือเราก็กินเองด้วยที่สำคัญเรากินเองด้วยลูกๆหลานๆเราก็กินเองด้วย นี่คือความมั่นใจในความปลอดภัยนะครับเหมือนกับ ลูกค้าที่มาที่นี่ก็เคยไปสวนองุ่นมาหลายๆที่ แล้วมาที่เนี่ยก็เกิดความพอใจในในขั้นตอนการผลิตของเราเพราะเราเราได้ถ่ายทอดขั้นตอนการผลิตผ่านเพจของเราเป็นประจำ นะครับนะคือในช่วงที่มีหนอนก็ต้องต้องจับกันจริงๆช่วงที่มีโรคก็ตัดทิ้งกันจริงๆไม่ได้ไม่ได้หาวิธีแก้ไขหรือว่าจะเอาสารเคมีอะไรมาพ่นไม่มี ผลตอบรับที่ผ่านมาดีมากโดยเฉพาะคนในพื้นที่ คนในพื้นที่จะมาดูเยอะมากโดยเฉพาะ ชาวสกอมผมว่าผมว่าเหตุเกิดจากเขาอยากจะมาดูว่าเออ เราปลูกยังไงในพื้นที่ที่มีความร้อนมากที่นี่ลมแรงนะครับดินดินน้ำท่วมขัง มีความสงสัยเกิดขึ้นว่าปลูกได้จริงไหมเราปลูกตั้งแต่ต้นขนาดไหนต้นเอาต้นใหญ่มาปลูกหรือเปล่า พอเขามาดูเขามาเขามาดูมารู้มาเห็นเขาก็เกิดเหมือนความภูมิใจในตัวของเขาว่าเออ ดินสกอมมันปลูกองุ่นได้เลยนะไม่ได้ปลูกได้แค่สับปะรดอะไรแบบนี้ครั้งนี้มันปลูกองุ่นได้เลย คือคนสกอมจะรู้สึกภูมิใจมากเท่าที่ผมสังเกตนะครับ แต่ลูกค้าลูกค้าที่มาจากจากรอบนอกก็มีเหมือนกับในเมืองมีหาดใหญ่สงขลาก็มานะครับนะของเราอาจจะมีน้อยอาจจะมีน้อยก็จริงแต่มาดูผลผลิตต่อต้นอยากให้ดูตรงนั้นว่าว่าเป็นที่พอใจหรือเปล่าทุกคนพอใจหมด เพราะว่าการจะทำให้ดกแบบนี้ครับให้ผลผลิตออกมาแบบนี้มันมันค่อนข้างต้องเอาใจใส่เยอะ คือหลายคนถามว่ายากไหมผมบอกว่าไม่ยากสำหรับผมเป็นเรื่องง่ายเลยแต่การเอาใจใส่การการทุ่มเทการดูมันตั้งแต่ตั้งแต่ทีแรกอันนั้นนะผมว่ามันมันเยอะในเรื่องนั้น ถ้าจะแนะนำให้คนอื่นปลูก จะคุ้มไหมถ้าคำถามเนี้ยบอกได้เลยว่าการคุ้มหรือไม่คุ้มหนึ่งคือมันอยู่ที่ปริมาณผลผลิตที่ออกมานะครับแล้วแต่ว่าเราเราจะทำได้ไหม เหมือนกับว่าถ้าถ้าคุณอยากจะทำจริงๆเนี่ยต้องหาความรู้ก่อนต้องหาความรู้แบบแน่นๆเลยเพราะว่าเราจะไปปลูกให้คุ้มทุนโดยที่ไม่มีความรู้ไม่ได้นะครับก็เข้ามาพูดคุยกันได้เข้ามาถามได้เพราะว่าผมกับบังก็บอกทุกอย่างที่อยากจะรู้เลยไม่มีอะไรปิดบังเลยครับแล้วก็ทุกอย่างก็ไม่ได้ยาก บอกเลยว่าไม่ได้ยากเพราะว่าองุ่นที่เราเห็นเนี่ยคือสายพันธุ์ที่คัดมาแล้วว่าออกดีที่นี่ได้ผลผลิตดีที่นี่นะครับ สามถึงสี่ พันเนี่ยผมรับรองเลยว่าเจริญเติบโตได้ดีที่บ้านเราแน่นอน คือความภูมิใจในในการที่ทำทำองุ่นตัวนี้ผมภูมิใจมากเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมากเป็นพืชที่ผมรักที่สุดเลยเบอร์หนึ่งเลยในในชีวิตผมแล้วก็ ผมรู้ว่าผมผลิตได้แน่ผมทำได้แน่แต่ไม่ไม่คิดว่ามันจะออกมาเยอะขนาดนี้ คือผมทุกทีที่เข้ามาที่เนี่ยอากาศร้อนเนี่ยผมก็นั่งดูมันทุกวันนะครับไม่มีเบื่อเข้ามากี่ครั้งก็เข้ามาดูบางทีทำงานพักเที่ยงก็เข้ามาดู เพราะว่าปลูกด้วยความรักจริงๆปลูกด้วยความชอบจริงๆ ก็อยากฝากฝากไว้นะครับกับคนในพื้นที่เลยคนในพื้นที่สะกอมเลยอาจจะมีคนคนรุ่นก่อนบ้างที่อาจจะพูดกับลูกหลานว่าดินบ้านเรามันปลูกอะไรไม่ได้นะอย่าไปทำอย่าไปเสี่ยงนะครับนะก็อยากฝากเด็กรุ่นใหม่ด้วยว่าเออเราเราลองลองหาความรู้ดีๆก่อนเราลองหาอะไรมาก่อนแล้วก็มาทดลองทำกันก่อนเพราะว่า ตอนนี้ก็มีมีฟาร์มของเราแหละที่ที่ที่เป็นตัวอย่างให้น้องดูว่าเออดินของเราไม่ได้เลวร้ายนะดินของเราดีด้วยซ้ำ สามารถปลูกไอ้นู่นนี่นี่ได้อีกหลายชนิดมันอาจจะปลูกอะไรได้อีกเยอะแยะนะครับพัฒนาเป็นอย่างอื่นได้นะครับนะไม่อยากให้เอาวิชาการมามาคิดเยอะเรื่องเรื่องเอ่ออาจจะเป็นค่า พี เอช ของดินไม่เหมาะสมอ่าน้ำทะเลหนุนอะไรแบบนี้คือมีพืชอีกเยอะที่สามารถเติบโตได้ในดินแบบนี้นะครับถ้ามีอะไรก็เข้ามาคุยกันได้ไม่ต้องมาคุยเรื่ององุ่นก็ได้อยากจะทดลองตัวไหนแล้วก็มาถามผมก็ได้ถ้าผมพอพอจะรู้ก็ก็จะบอกให้ได้ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ทดลองพืชตัวอื่นอีกหลายตัวนะครับแบบอะโวคาโดเราก็รู้แล้วว่าเออมันออกผลผลิตได้ในภาคใต้นะอ่าเสียนท้อก็ออกได้นะครับบางคนอาจจะไม่รู้แต่แต่ผมรู้ผมบอกให้ได้ คือคือก็มีมีอีกแปลงหนึ่งก็มีความคิดว่าเราจะทำให้มันเชื่อมโยงกันระหว่างที่นี่ คือผมอยากอยากมีมีไร่กาแฟด้วย หลักๆก็คิดว่าถ้าวันหนึ่งเราทำที่นี่ปุ๊บให้เป็นที่รู้จักปุ๊บอ่าไอ้สวนกาแฟแล้วก็ดีอะโวคาโดอะไรก็ดีที่เราทำไว้ที่อื่น ก็สามารถเอามาวางขายที่นี่ได้ เพราะว่าการการการทำให้เป็นที่รู้จักผมมองว่าเป็นสิ่งที่ยากในเมื่อวันนี้เราทำได้แล้วเนี่ยก็ก็อยากจะให้ที่นี่เป็นจุดขายแล้วก็มีแปลงที่คอยคอยเป็นผลผลิตนะครับอยู่ตรงไหนก็ได้แล้วอาจจะไป อาจจะไปแนะนำคนอื่น ให้บอกเอามาขายที่นี่นะที่นี่ขายดีผลิตไอ้ไอ้สิ่งนั้นมาสิ่งนั้นมาให้ปลอดภัยให้ให้ให้ปลอดภัยผู้บริโภคก็พอเอามาขาวางขายที่เราเหมือนกับได้ช่วยคนอื่นไปด้วย
มากับหลานค่ะ หลานบอกว่าเออมีสวนองุ่นอยู่ใกล้ๆบ้านนี้เอง แต่ไม่เคยมา ก็เลยอยากจะมาดู พอดูแล้วก็ น่าสนใจมากเลย
ก็ดีลูก มาดูแล้วก็ อืม ดีเขาทำ ผลงานได้ดีมากลูกไม่ไม่เคยเห็นภาคใต้สวยมากก็เห็นฝั่งทางนู้น
ค่ะ ก็ไม่เคยค่ะ ไม่เคยไปเที่ยวเลยสวนองุ่นเพิ่งจะเห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ก็ รู้สึกดีใจค่ะ ที่ภาคใต้ก็มีสวนองุ่นไม่เฉพาะแต่ภาคอีสานทางนู้นค่ะ
ดีลูก
สำหรับพื้นที่ตรงนี้โดยอาจจะถูกมองว่าในอนาคตน่าจะเป็นพื้นที่ใช้สำหรับอุตสาหกรรมส่วนใหญ่เพราะเป็นเป็นพื้นที่ไม่เหมาะสมนะครับแต่อยากให้อยากให้ทุกคนได้ได้เห็นภาพวันนี้แล้วก็ ให้ให้ให้ไปคิดดูว่าที่เนี่ย ยังทำอะไรได้เยอะ มันสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่อยู่กับที่นี่ได้โดยโดยที่ไม่ต้องทำลายสิ่งแวดล้อมหรือว่า หรือว่าอาจจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวยังได้อย่าไปคิดว่าต้องต้องเป็นโรงงานอย่างเดียวนะครับที่ที่นี่เนี่ยติดทะเลด้วยนะครับนะบรรยากาศก็ดีติดถนนทุกอย่างเอื้ออำนวยหมดในการที่จะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นแหล่งเศรษฐกิจอย่างอื่นสามารถทำได้ เรามีเพจของเรานะครับชื่อฟาร์มองุ่นแม่โจ้เจ็ดสิบอำเภอจะนะนะครับสามารถเข้าไปกดติดตามกันได้ จะได้รับทราบในเรื่องของรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการผลิตหรือว่าการการการเปิดให้เข้าชมในรอบหน้านะครับเบอร์โทรก็สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า สาม หก หก ครับเป็นเบอร์โทรของผมนะครับ อาจจะมีค่าบริการการเข้าชมสวนอยู่ที่ยี่สิบบาทต่อท่านเท่านั้นเองครับ
สำหรับความมุ่งมั่นและตั้งใจรวมไปถึงใฝ่ฝันที่เกิดขึ้นจากผู้ชายคนนี้ สิ่งที่อยู่ตรงหน้า ผืนแผ่นดิน ความตั้งใจ ทักษะความรู้ รวมไปถึงพลังจากคนรอบข้าง มักจะเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมซึ่งกันและกัน การพบเจอกัลยาณมิตรที่ดี นับว่าไม่ใช่สิ่งบังเอิญ และผู้ชายคนนี้ ก็ได้เจอมิตรที่ดี และส่งเสริมซึ่งกันและกัน ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณผู้ชมว่าพวงองุ่นเหล่านี้จะเกิดจากความรักและก็ความตั้งใจในการทำให้ผลผลิตที่หลายคนมองว่าเป็นไปไม่ได้เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอจะนะ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอีกบุคคลหนึ่งเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่พร้อมๆกับพัฒนาการเกษตร เพื่อทำให้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ อาทิตย์หน้าคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดีๆเหล่านี้ได้ในรายการใต้สันติสุขเวลาเดียวกันนี้ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ดิฉันพร้อมกับทีมงาน เอ็น บี ที สงขลาลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
บังเอิญก็ได้มาเจอกับ บังฟอซีซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินที่นี่นะครับซึ่งมีอุดมการณ์เดียวกันมีความชอบในเรื่องขององุ่นเหมือนกัน นะครับ ก็เลยคิดว่าเออเราเรามาทำร่วมกันที่นี่ โดยที่ทั้งผมทั้งทั้งบังเองก็ไม่เคยคิดเรื่องเงินไม่เคยคิดเรื่องต้นทุนการผลิต คือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเอากำไรจากการผลิตมาได้หรือเปล่าองุ่นเราจะออกดีหรือเปล่า เราจะได้ผลผลิตที่ดีที่นี่หรือเปล่าเพราะว่าที่ดินบริเวณสกอมนะครับอำเภอจะนะเนี่ย มันเป็นที่ดินที่เหมือนกับว่าเป็นที่ดินค่อนข้างเสื่อมโทรมเป็นที่ดินน้ำขัง เราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะปลูกสำเร็จหรือเปล่า